อ่านเห็นไหมครับ ได้แล้วสามสิบบาท
เส้นไว้แต่โกงหมดทางเดียวใจจะมือเส้นหัวสอง
ตาม ป่ะ ไปซี่ถามหาครับ ปีใหม่แล้วยายมาต้องมีทีเด็ด
ให้กระป้านได้ผู้ค่ายเพิ่นออกเขาเกีย
บ่
งวดวังหนึ่งแปดเก้ายังว่าโดนโพดคอยลืม
อืม
หกหกเจ็ด
อืม
นี่เด้เจ็ดหกหก
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหกโตเลย
ฮะ
หนึ่งสี่หนึ่งหกหกเจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวกดแน่นี่ก่อน
หนึ่งสี่หนึ่ง
หก
หกหกเจ็ด
หก เจ็ด
อืม
เดี๋ยวเขาจะซื้อได้กระเป๋าตังค์
หนึ่งสี่หนึ่งหกหกเจ็ด
หลงละลายแล้ว
เลขมันหกโตเลย เป็นตาสื่อเป็นดอกว่าได
ห้ามเลย
อืม
ดูยกคู่ออกบ่มันปีใหม่
ยกคู่ออก
อืมแต่เลขย่ายมักไหนก็แปด
คนมักเลขแปดสาม
กับ
นี่เลขแปดสามนี่เลขได้เอานวัดแปดแปดสามศูนย์แปดสามหนึ่งแปดสาม
หนึ่งหนึ่งสี่โอ้ย
หนึ่งสี่หนึ่ง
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 หกหกเจ็ด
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 มีเลย
นี่ที่มันบ่มีเลย
หกเจ็ดเป็นเลขพศเขาซื้อกันหลาย
อืม
หนึ่งสี่หนึ่งหกหก
งวดแรกของปีนี้เนาะงวดแรก
อืม
อืม
แม่ง
ของปีหกเจ็ดเนาะ
ไม่มี
เพราะว่ามันบ่มีนั่นล่ะ
มีแต่สองตัว
ฮะได้หาวันอาทิตย์ไงเนี่ยเนาะตั้งแต่เป็นมันก็ยังว่ามันดูมันสรุป
อืม
ตายสองเทื่อพุ่นปู่เรา
อืม
นี่เส้นเรื่องนี้นะ
วันไหนนี่
วันที่สิบเจ็ดที่เลยออกนะ
ไหน นี่ เอาไปเสี่ยงดูแล้วบอก
เออ เอ๊ะเอาวังเสาร์นี่เอง
อืม
นั่นตัวเอาอย่าง
บอก
หนึ่งสองสามกับแปดสามเอามือเสาร์นี้
อืม กับตัวนี้
เออ
FC ยายมาครับ แค่นี้
ทำนี่
กลัวลืมใช่ไหมนี่ยายถึงเอาไว้ก่อน
อย่าลืม
แล้วก็หนึ่งลืมสองแล้วก็กลัวอั้นด้วย
บ่แม่นกลัวอัน มันได้หกสี่สี่นี่มันบ่สมควรหลงดอก
อืม
ตั้งแต่เป็นโรควูบมันหลง วูบตั้งสองเทื่อเพิ่นยัง
แล้ว เราไม่ชอบเลขดังเขาบอก
อืมคันบ่พันเจ้าของบ่เอาดอก
อืม บอก
เลขดังเขาเลขหยัง
เลขเก้าไง
เออเก้าก็สร้างเถอะ
อืม
ยายว่ายายว่ามันสิมาหลักแปดอีก
แปด แปดอะไร
โอ้โฮข้อยก็ซื้อแปดสามใบเนาะ
อืม
เขาคือซื้อเป็ด
ซื้อแปดหยัง
แปด แปด สอง
เออ มันก็ขึ้นกันก็โอ๊ยคันบอกอีนางซื้อมื้อนั้นนางก็สิได้เงินแบ่งใช้ไว้ติร้อยคูณร้อย
อืม
ยังว่า
จะได้หูหลงอื้อพูดแล้วว่าคือโตบ่เว้ากับเราแหน่
เหรอ เลขยกครูออกนะยกครูเลขยกครูนะครับ
เราว่า
ส่วนของปู่ก็เป็นแนวทางเนาะคุณผู้ชม
มันก็สวยเนาะหกหกเจ็ด
อืม แค่ฟันแหละครับ
ยังว่าคู่เงินเขาออกท้ายมันหกหกเจ็ด
อ๋อ
คู่ค่ายนับเงินเพิ่น
อ๋อครูคายนับเงินนะยอดนับเงิน จดไว้นะท่านผู้ชมนะ ได้ก็เลยอย่าลืมแอดชัดละกันครับ กับยายมาพารวยนะสำหรับงวดนี้ งวดเมื่อกี้ได้สามสิบบาทจะไม่คุ้มอะ
ได้ตั้งสามโตคันซื้อขึ้นซื้อลงเนาะอุ้ยปู่ว่าปางใดเลขก็บ่ได้กลับนะสิเอาไว้เจ้าละร้อยละร้อยแล้วว่ามันหลงปู่
หัก อ่า อืม ครับ
ก็มันหลง
อืม อ่ะ เป็นเลข
ด้นๆได้เพิ่นสิบอกข้อยเทื่อหนึ่ง
อืม แต่นี้ก็เงียบไว้ก่อน
เขาว่าไงนี่ติเนาะเพิ่นเว้า
ครับ
มันหลงได้จั่งใด
อืม
ไหนเงินโอเคในนั้นหรอ?